ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนพื้นที่สีแดง 5 จังหวัด ฝนตกหนักมากวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม โดยล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันเสาร์จนถึง 6 นาฬิกาของวันอาทิตย์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล ปัตตานี และยะลา ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก เน้นบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก ระวังฝนตกหนักมาก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ